ฝึกสะกดและอ่านคำหอนำลอลิง อ่านตามครูนะคะ หอลออีหลี หอลออีหลี หอลออาหลา หอลออาหลา หอลอไอไหล หอลอไอไหล หอลอเอาเหลา หอลอเอาเหลา หอลอโอโหล หอลอโอโหล หอลออหลอ หอลออหลอ หอลอเอือเหลือ หอลอเอือเหลือ หอลออะกอหลัก หอลออะกอหลัก หอลออะบอหลับ หอลออะบอหลับ หอลออะงอหลัง หอลออะงอหลัง หอลออานอหลาน หอลออานอหลาน หอลออายอหลาย หอลออายอหลาย หอลออากอหลาก หอลออากอหลาก หอลออุดอหลุด หอลออุดอหลุด หอลออกอหลอก หอลออกอหลอก หอลออนอหลอน หอลออนอหลอน หอลออมอหลอม หอลออมอหลอม หอลอเอืองอเหลือง หอลอเอืองอเหลือง หอลอเอาเหลาไม้โทเล่า หอลอเอาเหลาไม้โทเล่า หอลอโองอหลง หอลอโองอหลง หอลอไอไหลไม้เอกไหล หอลอไอไหลไม้เอกไหล ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ หลี หลี หลา หลา ไหล ไหล เหลา เหลา โหล โหล หลอ หลอ เหลือ เหลือ หลัก หลัก หลับ หลับ หลัง หลัง หลาน หลาน หลาย หลาย หลาก หลาก หลุด หลุด หลอก หลอก หลอน หลอน หลอม หลอม เหลือง เหลือง เล่า เล่า หลง หลง ไหล่ ไหล่